ก็น้ากดเดียวไปหาเงินเื้อน้ำเย็นน้เมื่อยเลยบ่กดเดียวไปเจ้าไปหาเงินไป่เออมียังมียังในถุงน่ะด้วยมียังเมีเออมาเบิ่งเงให้ไม่น่าเบิ่งนี่ไม่นาเเคยเห็นกี่ซี่ไมีหน้าบ่เคยเห็นกี่ซีนี่ไดกีนี่เออใเส้จะไปเอาไรได้ยน่เอาได้หัวพนเอาสเอามเห็นลูกมากะทุนโอ้หัวน มาล่อให้เปนเหมือนก่ะสุนโอ้ยมันได้ชสีได้ขาย่นีข้ามไว้ชื่อมไว้ชื่อชื่อโดยโดยดยเอ้าสบายดีเลยสบายดีเจ้าเียยังอันนี้นะเาเลูกมาจะทุ่นยังวะเหือแต่เือแต่งได้ีไม่ได้เลยาหายังมาหาเจ้านี่แลทำหาตะเหิงละเอยไวมาเงียบเพี้มืนี้วะก็ได้เงินอ่ะเออบเมื่อก่อนคอยสีให้เมื่อก่อน าอยากได้หัวโค่มมันจะซื้อมาให้ค่อยเนาะหัวโคมบ่เออหัวโคมหน่อยนะเอายังมาทันมีบ่ฮะเดียยังมาทันมีอยู่ยังโอ้ยาดกันกายเถอะเนี่ยถ้ากันไก่เขายืมซ้ำหัวโคมเออหมูมคูมายืมที่นี่คือเห็ดไม่ได้ครั้งแน่นี่เอาเฮสยเห็ดให้มันแห้งแล้วเฮ็ดลูกมักทุ่นมันเอาบัดรถึงหันถึงนึ่มันสีได้กิ่นอยู่บ่เอ้ายิ่งนกลองเบิ้งบ่กนกบัวแตกคักงแน่พี่เหล่าเบนเนาะได้ เออในยินอยู่บ่บ่น่าเอาไปปุ๊ยอยู่บุ๊ยใช่น่ะปุ๊ยอยู่บุ๊ไปหาขี้ซี้กับปากแดงไปลอยเีน้อพูดเบาชิบะลงบ่นอีน่ออะไรบ้านเอาไม่ยังมาต่อเฮ้ยไม่ยังมาต่อเอาเจ้าหนุ่มเด็กจะซอยเออเด้อเอ้่ยหนุ่มเด็กซอยบ่าเอายังก่อนนิวนั่งปั้นให้แล้วก็เด็กเคนสิไแป้งจื้อ กระไดมันไดยินเสียงใบไม้ดยมัไดยินเสียงใบไมบานนี้ก็ได้เนาะอ่าสามาอ่าสามาพิษันอ่าอยากมาพี่ลองเลยเนาะสบายดีสบายดีเพราะว่าสิไปทั้งไดพิษันเบิ่งสิไปเยี่ยมทั้งใบก็ไดอยากมานําพี่ลองก็เลยเนาะยังพิษันเลยมาเนาะเราไปหาขี้ซีใบไมก็ได้เห็นเรามาเลยเนาะเห็นเรามาจนจีคำเลยเนีจนจีคำแล้ว ยังแต่ผัวเราอันแด้อผุนอ่าขุดอนาเสาระคัวงงอมๆอยู่พี่รองเอ้ยถามีแอปเนถามียเมียบืนกุกิซีเนาะผัวขุดคุมเนาะเอาจังได้ก็คือว่าพี่รองเอ้ยกลับมาทัศสบายดีบัตรกูสุขคนเด้อพี่รองเด้อเนาะภพภพกับปรจิตกับทางสามีนาคือเก่าเสีนเดิมอ่าวันนี้วันนี้ก็คือว่าพี่รองเอ้ยอ่าซีอ่าถ่ายบรรยากาศนี่แหละ สาม่าเพิ่นมาเนาะไอ้เธอเนะอะาะบ่ดกหาหกมุงเนาะห้งเด้พดอพี่น้องเลยคุณท่านยายเธออยู่ก็ได้เลิอกก็ดิ๋อเอ๋ยเอาเลิอกก็ดิ๋อนี่เนาะอ้งเด้อห้งเหน็ดจ้ะห้งเดิอห้งเหน,น็ดมาสัน่นฮ่าเด้ออ๋อพี่น้องเลยแต่ว่าหามาเนี่ยไม่ได้ไปขายจะเครือบ่หรือว่ารยังไงอืมอ่าแล้วก็หู้อยู่บ่อบนขายนะไอ้เธอ บนไค่ขี oh ้ซีนะฮูอยู่บ่เจ้าบู่้ครคชสางบ้านยังก่อหัวสางโอ้ลงทั้งไหบ่โอ้บ้านหัวสางเราเคยไปบ่ย่างบ่ป่ะตัวย่างไปขายย่างไปขายขี้ซีเวสันพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งเอใบ ส่วนนเที่ยวนี่กับแมงบุมท่นไปจกเทื่ยวเป็นว่าไปไปแล้วสิาที่ปนนไปมันไปไปแล้วว่าสิโอ้ตัวบ่ได้ได้เนาะอเอาไปมาเราเป็นคนอยู่บ้านนั่นเราไปทุ่งทุทททเรศไปลองเลยนเนาะอเอาเบิ่งไปไปลองเลยอ่าเฮ้ยเบ่งบรรยากาศไปน้ำกันเด้ออีบซีเด้ดดอเนาะ มอบอตัวนี้น่าหมอบอมตัวนี้ว่มีีนะตัวนี้มันแน่เขาทาเขทาเนี่ยิ๊บไปบเรามอมาเออใช่ฮเขามาขาเล่าอีกเป็นไออีกเป็นนึกเนาะไอเนาะอ่าแต่่าครั้งางแห้เท่ด้เนาะไห้เท่ได้เหมน เดี๋ยวนี้เราบุกค่อยให้ได้แล้วว่าไอ้ดิบุกค่อยให้ได้เนาะอารมณ์เราดีขึ้นแล้เป็นบ่แต่ว่าแบบว่าบุกขอเนี่ยน้ำกูกูมึงมึงมาเชิญบ่กันนี่เป็นเรื่องปกติเนาะนี่เนาะของสองผัวเมียเพิ่นเยอะแต่ก็คือว่าได้พี่น้องเลยเนาะแต่หลายคนเพิ่นก็โว้ยคือดีว่าเน่นั่นเนาะมาชิ้นเนาะมาเชิญอีหลายท่านเพิ่นก็คือว่าอยู่โอ้ยแต่เข้าโบราณเพิ่นทิ้งคักแล้ว อันมาผัวเมียนี่บริสันกูมึงอาไรว่าผวมาได้เพีองยแจะว่าด้นี่ดิเป็นบางคนดิาได้บ้าเนาะต้มทั้งแกงมีเบ็เนาะนั่นแหละคููของสิเจ้าเป็นได้นี่แหละเนาะเก่งแท้ตัวนี้เป็นที้ไงนี่ cứ kìm đinh đấy là thế mền ba, đinh kìm đinh, ừ. họ chữ bao mền ba, cứ huở, mẫn ừ. cứ nhảy cứ kìm chữ thế kiểu vậy, mần biển nôn mần nọ, nôn đinh hè, biển ừ. đinh, ừ. oh, nó sẽ là này, đinh on bao vậy này, đinh dài sắn nọ, phải ừ. sắn à. à, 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 à. cái đằng này, phải năm canh. Ừ. <laughs> ừ, nó khầm là bố ảnh nào nó nhưng mà bố với như thằng người bày chứ nó, bố cả bé gần đây rồi ừ. này từ chú này nó khi mà non bao từ chú bạn thì nó khi mà non một năm thì nồi khi mai gì đâu bà lẽ tuần cuối đấy Không, à, là cái tuần đấy nhảy đấy. Ừ. Và anh em đây mà cứ khứa câu, bảo anh mình áo, mình cùng bày ra bật ngua kín đó, à, kín, Cả. à, khứa câu. À. Bày đơ, đường nó bằng tay năm cân. Ngày là khút khút khùng, nhanh chắc tốt bạn này khùng đi, khùng nhanh tốt. ยังโมไลเนาะพวกเราเป็นจะเอามาเพิ่มอีกตีเสาเสาเสาเอาจนหอบพุ่นเล่นๆนี่เนาะเอาจนหอบพุ่นเลยไปสันสิเลนี่ยังดีเนาะตะกี้นะ๋ขึ้นพี่น้องัเนานะบัจจินนะขึ้น่าโอ้ยเนะานไเนะไปสันไผ่เนาะไปสันล้วสิไปอยู่บ้านไหนดิไปสันในคิดตะกี้นะเโย่เมื่ออยู่พุ่นพ่นกับเบาเนาะ อยู่บ้านพ่อบ้านแม่เพื่อนก็คือว่าเดีวเราก็บโเมื่อเนาะเราจากอยู่น้ำผัวเล่าไปเฉนพี่น้องเลยคือว่าเดี๋ยวทั้งว่าเราอยู่พุ่นก็คือว่าคันว่าได้กินเห็ดกินยาก็ก็ดีขึ้นกันอยู่พี่ก็ได้กินเห็ดกินยาน้ำเน้เนาะช่วงนี้บริกินยานี่คือแบบขึ้นรถนาแน่พี่น้องเลยคือเปลี่ยนเป็นคนละคนรถหนะเนาะเฮ้ยคือนันวิทย์ไอ โราเป็นคนประสาทเด้อบอจิตเด้อาชันเอฟซีกัคือการมาันเด้อเด้อทานดีคอมมินกันดงเนี่ยนะเอฟซีก no um. ันไรจะไปถือซาเราได้มาชันเราเป็นคนประสาทน้ำแนมาชันลงลืมลืมลงลืมลืมทีจ้าบอกเราชิอลืมเหรอรบบทช่กลืมเทบุญช่องชืลืมเทคือเก่งอยู่จ ลืมเรากับหลังก <Ừ. S 2> ับลังดิเป็นอะไจัเลยเปนจะชิบายได้่โตดิแต่ว่าเดินเก่าเนี่ยคือ่าจืดถได้เนาะจืดเบิดแล้วชวนบอกเนี่ยจักเข้ามาดิอ่านี่แหละพี่องเรากระท่อมน้อยเนาะกระท่อมน้อยสองคนผัวเมียอ่าอยู่น่วกันเอฟพิ่นก่ะอยู่บ้าน ซื้อยาคุ้มไหให้เราในเลอร์เบอร์สันโอ้ยเนาะอ่าซักยาแล้วจะพาไปสักยาบ่อสไปโอ้โหจุ๊บจะหน่อยคนหน่อยขึ้นมาอีกบัดแห้งชีเติมอีกเบอร์สันเนี่ยนว่าคือบอกนะตอนนี้ยังอ่าบุกคุ้มเบอร์สันนะแ้่เข้ามามีอีกได้ใส่ยังมันยังทันอย่างไรเนาะอ่าเป็นไปไหนกพื่อเหยื่ออย่างลำบากลำบากเนาะ เบิ่งก่อนเนาะอ่าเบิ่งสภาพครอบครัวเฮาก่อนเนาะตอนนี้นี่ยยังซื้อขอซื้อน้ำกินอยู่ FC เพิ่พันบาเบ้าเรื่องลูกเรื่องเต้าพี่น้องเลยเนาะอ่าตัวเองตัวนี้ยังบม่กุ้มตัวเองเนาะอ่าคือคลิปนี้เะไอ้เถิดเบ้าเรื่องลูกเรื่องเต้าได้เนี่ยพ้อมคือบ่พร้อมาเั่นพร้อมบ่บ่พร้อมเนาะใส่สักยาแล้เหรอเนาะสักยาแล้วสักยาคุ้มเด้นได้พี่น้องเลยหายห่วงได้ คือมาแทะนี่ฮะเนี่พี่รองไอ้นคนเพินน่งะเกี่ยงแชนน่มมาด้วใบเกี่ยงงามใชอไหมานี่ฮ้คุณแมวอะไรบอบอแมวไดนพี่เจ้บอกมันบอเดี๋ยวไปังไงเปขอไม้ลูกอ๋อเนาะ อใบก็ให้อใบก็เราเป็นคนใจดีเนาะอใบก็เลยขอมาแล้วก็ขอขอมาแล้วก็สุกไปเลยนำดูเพียงเลยมามาเงินง่ายมั่นคงเป็นเฮนซานลันเป็นตัวไปได้ใช่ในคุ้มคืนไาสิเหตุไรอเงี้ยสมมติวันวันที่โลงมั่นอ่เงี้ยสมมติว่าเลือกไร่ที่โลงตัวไปนี่ เจ้าชีเห็ดยังเหนียวปลูกผึ้งปลือเลยเะโอ้ปลูกผึ้งเขือเนาะไปหาเลขเนื้อไอเนาะเขาไปหาเลขเอาโอ้ยเอาเป็นหมักเล่นเนื้อไอเด้อหมักเล่นว่าเอาหมักเล่นอ่าหมักิผมักเขือเนาะมันอะไรเนี่ยพี่เรงเนี่เน้ำมักหมักแต่งน้ำเน้ยนะครับมาปลูกได้ แต่ว่ามังค uh, uh, well, okay. ิกมังค์เด่นนี่ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีได้ขายได้อยู่ในตลาดเนะ่เขาหาเราขายอยู่ในบ้านนี่ก็ได้คือกันอได้อยูหาเราขายในบ้านเออปไกเ็นแล้วไ้นียงอยู่บ่ไกไเลยเพราะมันบ่ไงมัน่นหอกฮะยายากบ่ไก่เออนั่นเอเออเ Thảm bừng này cũng sẽ mắc cày đi Thế bà chưa xin việc phục phục phụ phụ khác đó à phụ khác của nhà hay sao ờ... đó đấy là đấy, đấy là là kín... là khẩu, thì là người nó anh đi hà mà đi là kinh anh hà khẩu thăm bà đà này rồi cửa khẩu cửa nam này đấy nỉ ừ. mà phần ngam sao điện hệ cùng đỡ ở nội bài ấy ông bò bò tụi này ừ. đó, cứ bị bẹo đó cụ nhầm này หนึ่งข่านึ่งนำนี่ไอขาแดงนี่ช้วยเ้าพากันกินย่บ่ินยังนักองไท่นเลหนึ่งท่านหนนี้ตี้่านึ่มันึงาหนึ่งต้าดีวันนี้เขาเบิ้งึงชุ่มซีเนเจ้าได้หนึขานึ่ำถามนี้เบิ้งดเบิ้งครั้งแรกเลยขุดแล้วไปไก็ยังบทันมาพี่้องเลยเหอเบิ้งไป บิดบอมันเป็นดินแก่นเนาะอโอ้ยเราสิืว่าไปพูเดียวเราสิเอื่อวเออเออ่าอยู่กลางป่าผู้ว่าอยู่กลางป่าไปอยู่พูเดียวก็ห้องโอ้ยคีซี่คีซี่เนาะเออเสียงนุกเสียงกาแล,าาล,ล้วเสาไม่ได้เลยเออแล้วบาด์ดี้เดอมาบ่าพ่อบ่พามาบาดนี้ เสียงนกแล้วนะ่าเจ้าสิบสห้าเปอร์เอ่อนได้แบบน,นี้เนาะ,อ,อ,ะอ่อนได้พี่น้องโอ้พันขุดเองพันเฮ็ดลึกแนะนะ่เนาะพันขุดเองนะี่เนาะพี่น้องเลยเดีเลแล้วว่ะเออปนฮึบอ่าไอเธอร์กันเอาดูไปอีกแบบนี้ไอเธอ,เเอร์อนะไรบุฮ็ดบัได้ได้เอเธอร์เลยเนาะอ่า เมียเขาเองเด้นี่ผู้หักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่ไดเนาะโอ้ยว่าซั่นเป็นจังได๋ไอ้เิดนี่ว่าซั่นเอาคั่วมาคือบ่เฮ็ดบานันได๋เนาะเฮ็ดได้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วอดเสียมเพิ่นน่ะจะอันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเสียมเพิ่นก็มีอันเดียวนี่บ่อืมีต Oh, oh đéo sầm nó Đực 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 phong sầm khuôn phì đồng này phun Đực đấy phun nó À đi hò Anh đực Anh đi mình cái cháu bố xả anh ấy thật ô cái À, này, bằng này, không? Không hên, Để bằng đồ đây, cái này phun. Cùng hèn cái này bây giờ dốc bốc bốc phun. được rồi. มันนั่นจะได้ป่ะน่าจะได้อยู่เนาะฮึบเสียนเสียนโอ้เราพังได้หลายลักเติบได้หนิพี่น้องเี้คนเดียวเราเก็บไปแล้วคุณช่วยอยู่บ่นี่บอร์เเออเอาฉันเนาะเห็นได้แล้วบ่ไหอคอยขี้ข้านมาได้ฮะน่าเชื่อว่าได้ดิเนะเก็บไป phun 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 nó nhưng mà thân tục phun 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 này cái phun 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 ตะกี้เราอ่านนำในหนองนี่เนาะตะกี้ไม,ม่นี่ผู้รักผู้ใหญ่เพิเ่นเจ้านำเจ้าแนาให้แตวเพิ่นมามาอยู่นี้บ้านอ่านี่คกอ่าต่เล้งกระปิดประตูไว้เด้อไอเด้อของน้ำเด้อเนาะจะงูจะเงี้ยวล็วกอกงูเงี้ยวเขาได้ยากแน่เนาะมันเป็นหวยบ่าอย่างนี่ดูว่าดูว่าอย่างไรนี่<อ>ห้อง,องชื่อบ้างอ,อ๋อเป็นห้อง,องชื่อ,อม,มันเป็นป้าใหญ่เลยพี่น้องไอ้ปุ่น ชิพายเอฟซีไปเปิดหูเปิดตาอยู่กลางป่ากลางร้อนพัดเฮาก็ย่านคือกันแบบน,นี้เนาะย่านหงุ่มเลยเนาะไปหาคนไปพี่น้องเลยท่างเขาบวชนี่ก็ยังท่านได้ด่านั่นนะไม่ได้เจอคือกันนะเบิร์นก้อนแน่นโว้ยยาก Hey, bạn Một con ngài đọc bản này nó con ngài đọc Sinh hào đâu bắt chắc mà Nó không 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 mà Cứ bảo này khăn vào oh, đó mà ừ. Đó chỉ nó à, xuân mà vậy nhỉ Vì này nó À Chứ đây Anh ma lẽ nó โอ้โเนอะไปบงนดูอเงียบใช่ไหมเ้ยขนาดกระเดียบไปหาเงินบอกกระเดียว่าเจาไปหาเงินอไปหับเออมียังมียังในถุงนั่นด้วมียังเออมาบงมาบงให้มีน้าบงนมีหน้าบัเคยเห็นกี่ี มีน้าเรเคยเห็นกีซี่นี่เขาได้กีซี่นี่เจจะไปเอานี่ได้เยน่เาได้หัวนเอามาเ็ลูกมากะทุนโอ้หัวผุนมาเราเห็นตัวมักกะทุนโอ้มันได้สีได้ขาย่นีเอา่ไว้ชื่อชผมไว้ชื่อช่ยโเอาสบายดีเยสบายดีเออเจ้เยังอันนี้นะเาเลูกมกะทุนยังปาเือเต๋เือเต๋มงได้เซ่่ดเ้ยใ้ มาหาเจ้าน um> ี่แ nope ล้วทำหาตะหงทเเอ้ยใบมาเงียบแค่เม well ื่อนี้วะหก้อได้เงินน่ะเออบมดเมื่อก no ่อนค่อยเชื่อให้เมื่อก่อนหาอยากได้หัวโคมมาจีบซื้อมาให้ค่อยได้หัวโคมบ่ไดยหัวโคมหน่อยนะเอายังมัทันมีบ่ฮะเฮ้ยยังมัทันมีอยู่ยังโอ้หักกันกายเถอะนี่ถ้ากายเขายืมสามหัวโคมเออมุมครูมายืมจินี่คือเห็ดผลที่ครั้งแรกนี่ เอาเาสิเฮ็ดให้มันแหงแล้วเขาเฮ็ดลูกมังกรทุ่นมันเอาวัดถทืองเทางนี้มันชีได้กินอยู่บ่อ้าวยิ่งนกลองเบิ้งบ่นกบัวแตกคักแน่ดีคือเหลืเงินเนาะในเงี้ได้เออในเงี้อยู่บ่บ่นะเอาไปปุ๊อยู่ปุ๊ไใช่นะปุ๊อยู่ปุ๊โอไปหาขี้ซี่กับปากแดงไปลอยเนาะคือเบาชิบ่ลงวันเนาะผื่นผ่เยอะไปเัยโอ้มักแน่มาเล่นน้ำกลางตะแลงนี่ เอาว่าน้ำใหม่นะสิไปหาให้นี่เออวันศุกชวนเจ้าไปหาลำใหม่อยู่มาเอาสิไปหาให้เจ้าอยู่นี่ก็ได้บอก่ไปน้ำกันไปน้ำกันเลยไปน้ำกันแล้วมันบุป้าได้ทีเดบูกับบูน้ำกันเจ้าชายไปหน้ากับกิ้งคือกันไปอย่าเพิ่งรอรอให้เลยก่อนเนี่ยรอให้แล้วรอให้มันแล้วแล้วมันก็คำตัวบัวคำบัวคำคอยก็อยู่คำเลยไอใส่ไปเอาขมนะคอยสิไปนำแล้วกลับมาส่งข้อมีใส่อยู่ไอส่่งหูไม่น่าเลยไก่เดี๋ยวเดี๋ยวบัดคอยมีเงินก่อนคอยยังไม่ทันมีเงินตอนน่อห้าสิบพ เมื่อวานนี่จะว่าอะไรกับวอจิตเมื่อวานนี่กครข่อยมาเจ้าจะให้ข่อยชื่อนยังมาต่อเจ้าเจ้าว่าสิเอายังมาต่อเหรออ่าเหาบุอ่าลืมแล้วบ่บโให้แล้วบอลเอาไม่ยังมาต่อเฮ้ยไม่ยังมาต่อเอาเจ้าว่านุ่มเด็กจะซอยเออเด้อเออเยอะนุ่มเด็กซอยวะเอายังก้อนนิ่นั่งปั้นให้แล้วก็เด็กข่อยสิไป้าอยู่ยังมาตั้งเขาสิไปให้นุ่มใหม่จะไดำเาไปทนั่เฮ้ยแช่ๆไปนะให้ข่อยไปเอาบ่านี่เพื่อนๆเอากันไหมข่อยยังมาว่าให้เจ้าได้ฮะอยู่ในรถพุ่น โอ้พี่ดำก่อนว่าว่ๆนุ้มเด็กยจะซอยมากับป้าปึ่งลูเนาะคนเนยเออบอกให็นแล้วเออวเออยากได้ระไม้แล้วันพี่น้องเอ้ยเนาะกับทางมีนาอืมชื่อเที่จะซอยมาตอนเราพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเด็กจะซอยมาตอนเพลินอ่าเป็นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออืม อ่าเบิ่งไปน้ำกันนี่แพงหนึ่งก้อนเมื่อไนจะมาอีกอ่าพูดๆให้มีหน้าพูดแลกก่อนมีหน้าเป็นคนชื่อมาได้มีหน้าเป็นคนชื่อมาให้ได้้้ะเอ้าคนละกล่องอ่าคนละกล่องเ้ยเดฮ้ยได้กินนมเลยอ๋อได้กินนมเลยเฮ้ยพี่เชนไอเธอได้กินนมคขมือไอเธอนั่น เฮ้เครื่องเจ้าน่ะคู่ดิเสียมดิเอาเอาเชียงใิเออเสียงดิฮะเออมีรางวัลจะว่าใครก็จะไปหากีซี่หน่ไปจักโบไปได้เอยเอาเชียมนี้เอาเชียมก้อนกันดีกว่าแก เอาของไอ้เทด้อเด้อเอสีม่ไปก่อนด้วเพนนพเด้อคุ่เดกค่อะพูนอ๋อพี่รองเลยไปชันพี่รองเลยน้อพ่อเาเรวมานี่ก็ไอะติดตามรับชมเบืองไปนำกันสวัสดีสวัสดีพี่รองเ้ยพาไปหากิจเสียมก่อนเด็กกัหาน้าไม้ก่อนมาชันไปไปพี่รองเ้ยมักเตะๆได้เออ